ต้องบอกว่าตอนนี้แอนโทนีแพตเตอร์สันเนื้อหอมจริงๆ เมื่อมี สาม ทีมอย่างลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทั้ง สาม ทีมได้วางตัวแอนโทนีแพตเตอร์สัน ผู้รักษาประตูของซันเดอร์แลนด์ให้เข้ามาร่วมทีมในฐานะมือสอง โดยอาร์เซนอลที่คาดว่าจะใช้ออปชั่นซื้อขาดดาวิดลายามาเฝ้าเสาแบบถาวร และนั่นทำให้อารอนแรมเดลที่ย้ายไปเป็นมือสองในซีซั่นนี้มีโอกาสสูงที่เจ้าตัวจะย้ายออกจากทีมไป ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็หวังดึงมาเสียบแทนสตีฟานออเตกาส่วนหงแดงลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะดึงมาร่วมทีมแทนเควินเคเลเฮอร์มือสองคนปัจจุบันที่กำลังมีข่าวว่าจะย้ายออกจากทีม ซึ่งเจ้าตัวกำลังได้รับความสนใจอย่างหนักจากกลาสโกว์เซลติก โดยสำหรับแอนโทนีแพตเตอร์สันสามารถเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด สามสิบสอง คลีนชีทจากการลงเล่นให้ซันเดอร์แลนด์ไป หนึ่งร้อยห้า นัด นับตั้งแต่ประเดิมสนามในปี สองพันยี่สิบ และตัวเขาได้ประเดิมสนามให้กับสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ไปเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วด้วย